นาวิกโยธินที่ 33 ค่ะ ร่วมกับประชาชนในพื้นที่กว่า 300 คน ได้มีการละหมาดฮายัตนะคะไว้อาลัยให้แก่ผู้เสียชีวิต และแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่จังหวัดหนองบัวลำพู จากกรณีเหตุกราดยิงภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก ล่าสุดนาวาโทอำนาจภูทอง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือที่ 33 ได้เดินทางไปยังมัสยิดกลางประจำจังหวัดนราธิวาสเพื่อที่จะร่วมพิธีละหมาดฮายัตของชาวมุสลิม โดยมีนายมนาจิอาแว ครูผู้สอนตาดิกาเป็นผู้นำละหมาด พร้อมด้วยชาวนราธิวาสกว่า 300 คนได้ร่วมกันประกอบพิธีละหมาดฮายัตเพื่อขอพรจากพระผู้เป็นเจ้า ให้เกิดความสันติสุข ความสงบสุข และร่วมแสดงความอาลัยต่อการเสียชีวิตทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งนับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ พร้อมกับแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าว โดยได้มีการเขียนป้ายข้อความระบุว่า ขอแสดงความอาลัยต่อผู้จากไป และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์จังหวัดหนองบัวลำพู และเราพี่น้องมุสลิมชาวจังหวัดนราธิวาสขอร่วมกันละหมาด และขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้า ให้พี่น้องปวงชนชาวไทยปลอดภัย และห่างไกลจากความรุนแรงต่อชีวิตและทรัพย์สิน